สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า มื้อนี้ค่อนข้างเงียบ เพราะว่าบ่มีคนแล่นส่งกาแฟให้ค่ะ ลูกค้าโทรมาสั่งกะบ่ได้กินพี่น้องจ๋าเพราะว่าไม่มีคนส่งกาแฟ ขออภัยลูกค้าหลายๆจ้า แวะมาที่ร้านได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ค่อนข้างเงียบนิดนึง ก็ไคแหน่อยู่จ้ะมี คนสวยมาอยู่เป็นหมู่จ้าพู้นพี่น้องเห็นบ่ สวยอีหลีเดะ
สวัสดีค่ะ
ยายไก่ ยายนุ้ยหัวล้านมาอยู่เป็นหมู่จ้าพี่น้องมื้อเนี่ย ระหว่างที่เตยรออั่น ตอนนี้เรารออั่น พอเตยสั่งอันนั้นไว้เนาะพี่น้องเนาะเตยสั่งอั่นขนมเค้กไว้มื้อนี้ มื้อนี้ต้องระหว่างที่รอขนมเค้กมาเนาะพี่น้อง ก็นั่งเล่นคุยกันกับยายนุ้ยอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเราเบิ่งว่าขนมเค้กเรามี หน้าใดแหน่เนาะพี่น้อง เป็นตากินส่ำใด แต่ว่าก็การันตีจากหลายๆคนที่เขากินแล้วเด้พี่น้องจ๋า เขาก็ว่ามันก็ไคแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็ไคแหน่ราคาก็บ่แพงพร้อมจ้ะ ก็พอกินเนาะพี่น้องก็เลยสั่งมาเพื่อ ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ pre-order ไว้จ้ะเตยก็เลยสั่งต่อ ได้กำไรอั่น สองบาทสามบาทก็เอานะพี่น้องพอได้ตื่มๆกันไปจ้ะกาแฟมื้อมื้อขายได้ขายบ่ได้เนาะจ้ะ ก็ยังไคว่าเรามี แนวแต่เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องอั่นเค้กเนาะเราก็ให้ร้านที่เขาเฮ็ดเป็น ก็ดีลราคานำเขาแล้วก็ เออดีกว่าเราบ่ได้หยังจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังว่างหลายหลายหลายกล่องอยู่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเตยสิมาขึ้นให้พี่น้อง เบิ่งอยู่ ว่ามันสิเหลือหลายปานใดเนาะเนาะยาย
อืม
ระหว่างเรารอ เค้กมาส่ง เดี๋ยวให้เขามาส่งแล้วเดี๋ยวเตยจะถ่ายอั่นคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันมีหน้าใดแหน่มัน สิเป็นคือจั่งในรูปบ่เนี่ยนะพี่น้องเพราะว่าเตยก็บ่ทันได้เห็นหน้าร้านเขาคือกันจ้ะ เราก็สั่งผ่านโดยที่ว่าเราเห็นแค่ เอ่อเขาจะมีร้านค้าที่เขาเอามาลงจ้ะเขาก็เลยแนะนำเตยให้เตยเอามาลงไว้ร้าน ก็หาลูกค้าตื่ม แบ่งแบ่งปันกันไปว่า บางครั้งเขาบ่ได้เอามาลงก็ให้เตยหาลูกค้าตื่มเอาจั่งซี้จ้ะพี่น้อง พอได้ห้าได้สิบ ตื่มๆกันไป เดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งกันค่ะว่าเค้กเขามีอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อืม น่าจะเป็นรสเค้กจ้ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วรสเค้กเดี๋ยวคอยเบิ่งกันว่าหน้าเค้กเราจะเป็นยังไงบ้าง จะน่ากินแค่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามเด้อพี่น้องจ๋ามาแล้วค่ะโอ้ยรถโหลดเตี้ยสะแม่มา <laughs> หัวสักหัวค้อนมาบ่รถเค้กรถเค้กมาแล้วพี่น้องอ่านู่น เดี๋ยวสิเก็บใส่อันนั่นไว้ เดี๋ยวเราเขามามาเบิ่งว่ารถมันมีหน้าเค้กหน้าใดแน่เนาะพี่น้องเนาะมาแล้วค่ะ
จ้า จ้าไปที่ต้นแล้วก็มาล่างกันก็
ไปพี่น้อง อ่า น้องเขามาส่งแล้ว
มาหอดแล้ว
ร้านเค้ก
เบิ่งกันพี่น้องว่า
ร้านเค้กมาส่งเองค่ะ พี่น้องจ๋าร้านเค้กมาส่งเองเด้อ คือรู้จักที่อันอันน้าพี่เตย
เอ้าเมื่อนั้นผมมาส่งน้ำแข็งพี่ไหมครับ
เอ้าแม่นบ่
ครับ
<laughs> โอ้เตี่ยเอาเจ้าของเองตีสันโอ้พี่น้อง น้องเขาเคยเอาน้ำแข็งมาลงถึงว่าคือหูจักทางสันเด้
พี่มาเรียกเอาได้ป่ะจ้าว่าเอาใส่อย่างแน่
ได้จ้า ไปพี่น้องเขามาเบิ่งกันว่ามันมีหน้าใดแน่หน้าเลย
โอริโอพี่สั่งโอริโอกับฝอยทอง
อ่ะเอามาเอาเอาเอารวมมาเลยก็ได้เอารวมมาหมดเลยก็ได้หนู ไปพี่น้องเขาไปเบิ่งกันค่ะ
โอริโอจากยี่สิบนะคะ
ทั้งหมดจากชิ้นก็
ทั้งหมดร้อย
เดี๋ยวจะอันนี้
เดี๋ยวให้น้องให้น้องเบิ่งกัน เอาเอาวางไว้ก่อนลูกของหนูอันใดจังค่อยเอาลงมาให้
วางให้น้องคุณกัน
เอาค่อยเอาลงมาให้แม่
อือที่หลายแท
อืม้ อุ้ยน่ากิน
เอาเพิ่มบ่จ้า
ที่หลายแท้ที่เป็นแต่แซ่บแท้
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมี เยอะแค่ไหนมันเหลือกี่กล่อง
โอริโอ
มันจะเหลือกี่ชิ้น
เอาช็อกโกแลตน้ำมาจ้ะ
เอามาเลยค่ะ ให้ครบ
หนึ่งร้อยแล้วก็
ผลไม้รวม
ผลไม้รวม
ฝอยทอง
เอามาเลยค่ะ เอามาเลยอุ้ยสำหรับเด็กๆชอบกิน
แปดสิบแล้วนี่นี่
เป็นเรื่องพี่น้องค่ะ
แม่นบ่สิบยี่สองสี่หกแปดสิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาบักพร้าวน้ำ
เอามะพร้าวด้วย
มะพร้าวแซ่บ
เอ่อ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ครีมไม่ใส่เบิดจ้ะ
สตรอเบอรี่แล้วก็ส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อน
ให้ด้วยนะคะ
เอาลงไปตั้งไว้เลยค่ะ
เอาเอาตั้งไว้พอลูกถึงๆลูก
โอ้เป็นเทมาหลายๆพี่น้องพูดอ่ะ
เอาผู้ใดต้องการเพิ่มด้วยพี่น้องด้วยคุณเยอะแยะ
สตรอเบอรี่ครีม
นี่พี่น้อง อันนี้อะไรเนี่ยบลูเบอรี่พี่น้อง อันนี้บลูเบอรี่จ้ะ อันนี้มะพร้าว ส่วนนี้ผลไม้รวม นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
อืมแต่แซ่บเนาะ
ผลไม้รวม อ๋อ กล่องก็น่ารักแท้ อันนี้ผลไม้รวมด้วยพี่น้องจ๋า
อันนี้ส้มอันนี้สตรอเบอรี่
จ้ะ
ร้อยชิ้นมาฮอดแล้วผู้ใดสั่งไว้กะ
ครบไป ครบบ่
รอรับด้วยจ้า
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเดี๋ยวเอามานับใส่กัน
อ่ะโอเค อ่ะ เอามาตื่มกันให้มันครบจ้ะ นี่
จัดใส่จัดใส่หนึ่งร้อยชิ้นจ้ะ
แม่นค่ะ
หนึ่งร้อยชิ้นพี่น้อง
นี่ครับ
อืม
ยังบ่ครบค่ะ อีกอันนึงค่ะ
มาเด้อผู้ใดอยากกินกาแฟบัดทีเนี่ย มาแล้วเด้ขนมเค้กมาแล้วค่ะ
เค้กมาแล้ว เค้กแซ่บๆ
<laughs> เหลือแต่ลูกค้าเหลือแต่ลูกค้าบัดทีเนี่ย
นมน้านมน้า
โอ้ยหนุ่มนะ พี่น้องจ๋าหนุ่มน้ามาแล้วพะนะตายละหนุ่มน้านะ
จะซื้อกับตาย่านแล้วเนาะจ้ะ
เออแต่ซื้อตะยานแล้วโอเคแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกยี่สิบกล่อง
อีกสองอีกยี่สิบกล่องค่ะ
เอาโอริโออีกบ่จ้ะ
อืมมัน
เอ่อ
บ่
หลายแล้วเลยเออ
โอริโอ
อืม
ใส่โอริโอนี่บ่มีมีแพ็ค
มีใส่ธรรมดาอีกเด้อจ้ะ
เอาส้มธรรมดาป่ะครับ
เอา
ส้มธรรมดาก็มีจ้ะ
ส้มธรรมดาแบบใด
เอาลงมาอ่าน
เอาโอริโอมาเนี่ยเอาโอริโอ
เอาโอริโออีกกล่องหนึ่ง
สตรอเบอรี่ธรรมดากันยังอยู่
เอาเอาโอริโอกับ
อืม
มะพร้าวดีกว่า
อืม
ค่ะ
โอริโอ
จ้ะโอริโอกับมะพร้าวเพราะว่า ไม่ใช่อะไรลูกชายฉันกิน
ครับ
แกะแล้ว
อ้าวโอเค
โอริโอ
ไปเอามาแถมสองกล่อง
มะพร้าวโอ้กับข้าวก็ตาแซ่บใช่ปะ
ยัง
แซ่บจ้ะแม่ซิมเบิ่งจ้ะ
อืม
มาเด้อพี่น้องกล่องละยี่สิบบาทขอขายยี่สิบบาทมาพี่น้องมามาเอามาเอามาเอาเพีย
อืม
ตะพื้ตะพื้แล่นตามหน้าตามหลังพี่น้องเอ้ยมา มาโลด
มาเอา เอาเด้อนี่ร้อยนี่บ่แมันเบิดแล้วด้วยนะ
อืมเบิดแล้วค่ะยังบ่เบิดดอกเดี๋ยวจะออกขายอยู่เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งจังค่อยเอ่อ
อืม
เอออันคันสิเอาต้องสั่งล่วงหน้าเด้อจ้ะ
ถ้า ถ้าบ่ใดก็จังค่อยสั่งน้องใหม่ อืมค่อยสั่งน้องใหม่
อืม
อืม
ปีใหม่ก็บ่หยุดแม่นบ่
ตอนนี้
บ่หยุดจ้ะ
อ๋อ
ตอน
ปีใหม่แฮ่งขายดีจ้ะ
แม่ค้าสวยเด้พี่น้องแม่ค้าสวยเด้
<laughs> ปีใหม่ยังขายดีว่าซ่าน ปีใหม่ก็บ่หยุดเด้อพี่น้องผู้ใด
นี่ล่ะค่ะ
ต้องการเค้ก
เรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า
สั่งมาจ้ะสั่งมา
เป็นสะพานบุญให้พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าท่านใดจะเอาไปแจกเด็กเล็กเด็กน้อยวังปีใหม่ ทักเข้ามาได้เลยจ้า
แล้วเพิ่นก็สิเอาอันอันมาให้ยายหนุ่ยชิมอยู่เด้อพี่น้อง อืมเพิ่นสิเอามาให้ชิมอยู่เด้
นะคะ
<laughs>
สวยๆโอ้เค้กเค้กสวยอยู่เด้อเนาะ
เออ
กล่องน่ารักกล่องสวยอยู่เด้อพี่น้องจ้า
แต่แซ่บอยู่เฮ็ดน่าน่ารักอยู่
จ้ะ กล่องน่ารัก
สม
มินิค่ะมินิคัพเค้กพี่น้อง มินิคัพเค้กจ้า
แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องพุ่นล่ะพุ่นล่ะเพิ่นสิมาให้ยายหนุ่ยชิมเด้อน่ะพี่น้องพุ่นล่ะโอ้
โอริโอมะพร้าว
ยของชิมอ่ะ
มีหน้าแบบนี้อีกเด้อจ้ะงวดหน้าหาเที่ยอยากลง
ใส่ อ๋อ
อันนี้แถมจ้ะ
อ๋ออันนี้เพิ่นแถมมาค่ะสองกล่องขอบคุณค่ะ เอาเดี๋ยวเรา
เอาซ้อน
เออซ่อนน้ำแน่จ้าขอซ่อนแน่จ้า
ขอซ่อนหน่อยจ้าซ่อนนำด้วยจ้าซ่อน
โอ้วันหน้ามีแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มี
บ่มันมีแบบนี้อีกอยู่เพิ่นบอกว่าถ้าจะเอาแบบนี้ก็ได้
บลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อ่า
โอ้แต่แซ่บนะพี่น้องเนาะ
ฉันชอบแบบนี้ชอบเออเออโอ้โอ้โอ้
เบิ่ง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 พี่น้อง
เกาะสูงกู
อ้าวผู้ใดต้องการก็ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปให้เด็กเล็กเด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ไปถวายวัดได้เบิดพี่น้องสะพานบุญ
อืม ได้เบิดค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อบัดเนี่ย เดี๋ยวสิมาเช็กเบิ่งว่ามันเหลือจากกล่องแล้วสิให้พี่น้อง อ่า เผื่อมีคนอยากได้เนาะ
จ้า
สอนแพ็คนึงพอดีค่ะ
จ้ะ
จ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอด แล้วก็ เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้าพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า